วันนี้คือวังวนที่เราแบบต้องออกจาก concept นี้ ออกจาก วังวนที่แย่ๆที่ทำให้เราไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวย ตัดมันออกไป แล้วกลับมาร่ำรวย แล้วไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ มามีลมหายใจโพเพทัสกันครับ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนลมหายใจเป็นเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นผ่านทางโพรงจมูก เริ่มต้นด้วยการทานอาหารมื้อเดียวในหนึ่งวัน หิวเมื่อไหร่ก็กินอิ่มก็เลิก เริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำ fasting วันละ หกถึงแปด ขวด ขวดละ ห้าร้อย ซีซี หรือ หกร้อย ซีซี ต่อหนึ่งขวด ต่อทุกๆสองชั่วโมง ตั้งแต่ตื่นนอน แล้ววันนั้นไม่มีอาหาร เริ่มต้นด้วยการนอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะกลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิม จะเป็นคนรวย ไม่ป่วยก็มีเงิน คนป่วยนี่แหละไม่มีเงินสักคน ให้มีคนร่ำรวยนะ ยกตัวอย่างคนบางคนชื่อพัฒนา คุณพัฒนาร่ำรวยจัดอยู่ในอภิมหาเศรษฐีของประเทศไทย แต่ไม่ได้ใช้เงิน ต้องรักษาสุขภาพ ไปหาหมอ แล้วก็ต้องมีคนดูแล คนที่อยากจะมีความสุขคือได้เดินออกจากบ้านแล้วไปเที่ยวเตร่ หรือไปเดินช้อปปิ้ง หรือไปกินอาหารอร่อยๆ ไม่ใช่นั่งบนรถเข็น หรือนั่งนอนบนเตียง แล้วไม่รู้สึกตัว ฉะนั้นความร่ำรวยไม่ได้ตอบว่าคุณจะมีความสุขจริงๆ แต่สุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโรคนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง แต่ความร่ำรวยเป็นตัวที่จะทำให้คุณมีความสะดวกสบาย เริ่มต้นด้วยวิธีที่ผมบอกสี่อย่าง ทานอาหารมื้อเดียวในหนึ่งวัน ทำ fasting อาทิตย์ละวันสองวัน หกถึงแปด ขวด ขวดละ หกร้อย ซีซี เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนทุกๆสองชั่วโมง หนึ่งขวด นอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็มีลมหายใจโพเพทัส เริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณรวยได้ แล้วคุณจะเชื่อในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดว่าสติปัญญาของเรา จะไม่เหมือนเมื่อก่อน ใครพูดอะไรเราเชื่อหมด ใครพูดอะไรเราขวางโลก มีคนสองประเภทนะ พูดอะไรเชื่อหมด แสดงว่าไม่มีตัวตน ชีวิตไม่มีตัวตน เชื่อเขาไปหมดทุกเรื่อง หรือ พูดอะไรขวางโลก ขวางทุกคน ฉันเก่งคนเดียวบนโลกใบนี้ หรือฉันรู้ทุกเรื่อง เราจะไม่เป็นคนทั้งสองประเภท เพราะว่าสังคมไม่ชอบคนแบบนี้ แต่สังคมจะอยู่กับคนแบบนี้พวกเดียวกัน แล้วแบ่งกลุ่มเป็นสองฝ่าย เชื่อทุกอย่าง พวกเราไปเชื่อทุกเรื่อง เขาให้เราไปจ่ายค่านู่นค่านี่ เขาให้เราใช้เอกสารตัวนี้ เขาให้เราใช้แพลตฟอร์มนี้ เขาให้เราเดินทางซ้าย เราก็เดินซ้าย ทางขวาก็ขวา มันจะมีคนกลุ่มนี้ อีกประเภทหนึ่งขวางโลก ไม่ โลกใบนี้ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ยอมอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง เราจะไม่อยู่ทั้งสองทาง เราจะไม่อยู่ทั้งสองโลกใบนี้ เราจะต้องไม่ป่วย และรวย โดยวิธีการที่บอก สงครามเกิดแล้วตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เดือนเมษายน แล้วก็ภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้ว วันนั้นผมพูดไปแล้วว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้น มีที่ไหนบ้างบอกไปหมด ไต้หวันก็โดนไปแล้วตามที่ทำนายไว้ แล้วเมื่อวานก็วันก่อนก็มีแล้ว ดูไบ เจ็ดสิบห้า ปีตั้งแต่สร้างประเทศ ตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองทุกอย่าง ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยฝนตกหนักขนาดนี้ น้ำท่วม หนึ่งน้ำท่วมหนึ่งวันเท่ากับหนึ่งปี จริงๆแล้วอ่ะประเทศพวกนี้นับจำนวนน้ำได้เลย เพราะว่าเป็นทะเลทราย บางคนบอกอยู่ประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าวไม่มีครับ ในน้ำไม่มีปลาครับ มีแต่หอยเชอรี่ มีกบเขียดหนู อยู่ตามรู ในน้ำไม่มีปลาแล้วครับ ปลาอยู่ไม่ได้เพราะตาย เอาทำไมหนูมันอยู่ได้ เพราะมันทนนะครับ อ่ะ ในนามีข้าว ในนาไม่มีข้าวแล้วครับ มีแต่มีแต่ไอตัวที่กินพืช วัชพืช กินพืชไอตัวรวงข้าว แล้วข้าวก็ออกมาไร้คุณภาพ เห็นไหม ฉะนั้นแล้วที่สำคัญในน้ำมีปลาในนามีข้าว คุณจะไปกินข้าวเขาได้ยังไงอ่ะ มันเป็นพืช มันเป็นไร่ของเขา มันเป็นพืชสวนของเขา เราเป็นชาวบ้าน เราเป็นคนข้างนอก ในนาเราจะไปขอน้ำขอปลาในนาเขาเหรอ ไม่ใช่ มันเป็นคำพังเพย แต่หารู้ไหมว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ประเทศไทย ประเทศอื่นเขาก็มีน้ำมะพร้าว มีมะม่วง มีมังคุด มีลำไย มีทุเรียน ในประเทศที่เป็นร้อนชื้นนะ แต่ละประเทศเขาก็มีพืชผลไม้ที่แสนจะอร่อยของเขา วันนี้สงครามเกิด เริ่มแต่เดือนนี้ ภัยพิบัติเกิดครั้งใหญ่ เดือนนี้เป็นต้นไป แล้วก็เกิดแล้วด้วย รอรับฟังข่าว สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน โดยเฉพาะเดือนเมษาพฤษภากรกฎาสิงหาพฤศจิกาธันวา เอาแค่นี้พอ แต่จะเป็นไปตามคำทำนายทั้งหมด และที่สำคัญไต้หวันเพิ่งแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ตอนนี้ก็อินโด อินโดเสร็จก็ตอนนี้ก็ดูไบ ปีที่แล้วก็หนักที่ประเทศเทอร์คี แล้วก็ติดกับเทอร์คี แถวซีเรีย โดน วันนี้สงครามเกิดแล้ว หนียังไงแล้วจะอยู่ที่ไหนล่ะ ผมบอกแล้วนะ จังหวัดที่อยู่ได้ขอให้มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยห้าสิบ เมตร จังหวัดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเชียงใหม่ เชียงราย แล้วดีที่สุดก็คือเชียงรายนอนเสกเงิน หายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นกินอาหารมื้อเดียว เพียงแค่หนึ่งปีนะ คุณผู้ชมจะมีเงินเหลือเก็บประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อหนึ่งปี แค่งดมื้ออาหารเหลือหนึ่งมื้อในหนึ่งวัน แล้วก็ทำ fasting อีกสองวัน เท่ากับว่าไม่มีอาหารเลยทั้งวัน แล้วที่สำคัญเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการพนันเลิกเที่ยวเตะ คุณผู้ชมจะมีเงินเป็นแสนถึงแสนห้าต่อปี วันนี้รวยแล้วทุกปีทำแบบนี้จะมีเงินเหลือเก็บ เอาแล้วเงินเรามาจากไหนอ่ะ ก็เพราะไม่ใช้มันก็คือมีเงินเหลือเก็บไง ลองไม่ใช้ดูสิ วันหนึ่งเราใช้เพราะเราอยากได้ แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราใช้ มันไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปล่ะ เงินจะเหลือ ชุดความคิดนี้จะเกิดปัญญาได้ เราต้องเป็นคนที่ใจเย็นใจดี อย่าโลภ ถ้าใจร้อนมันก็อยากได้ทุกอย่าง ถ้ามันโลภอ่ะ มันก็อยากจะได้ทุกเรื่อง แล้วมันก็จะเกิดความวุ่นวาย ฉะนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขก็คือไม่มีความวุ่นวาย เพราะเราใจเย็นใจดี วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แล้วก็จะไปอยู่ที่ไหนบอกแล้วนะ แล้วจะรอดไม่รอด บอกให้เลยนะ คนที่มีลมหายใจโพเพทัสรอด คนที่มีเวลาจุติเกิด มีน้ำหนักจักรวาล มีเส้นผมของผม หรือมีชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาว หรือชื่อจักรวาล คุณรอด เพราะอะไรรู้ไหม คอยดูแล้วกัน เพราะถ้าคุณไม่มีชื่อมนุษย์ต่างดาว หรือชื่อจักรวาล หรือน้ำหนักจักรวาล หรือเวลาจุติเกิด มีเส้นผมผม หรือมีลมหายใจโพเพทัส คุณไม่รอดเพราะคุณต้องตาย เพราะโรคประจำตัว โรคร้ายเฉียบพลัน บางคนนอนนอนอยู่วันหนึ่งไม่ตื่นนะ เส้นเลือดแตกในสมอง หัวใจวาย ขับขับรถอยู่ สงกรานต์ไปตบหน้าเขาสิบครั้ง โดนยิงตาย ลูกฉันดี ลูกฉันเป็นคนดี เป็นเสาหลักของบ้าน แต่ไม่ดูเลยว่าคนเราอะความโมโหมันเกิดขึ้นได้ เพราะเหล้า เหล้า ความ ความโมโหเนาะมันเหล้า มันหยุดชะงัก ไม่ มันเขาเรียกมันหยุด มันไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่าความยับยั้งชั่งใจละ ไปตบไปทำร้ายเขา คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วเขาก็มีปืนมายิงใส่แล้วบอกลูกฉันดี จุดเริ่มต้นเนี่ย เพราะว่าคุณคิดว่าคนทำร้ายคน แล้วคนคนนั้นจะไม่โกรธหรอ เขาไม่ใช่หินไม่ใช่ปูนนะ เขาเป็นแค่คนธรรมดา คนเหมือนคุณนี่แหละที่โมโหเป็น ฉะนั้นถ้าเราใจดี อารมณ์ดี เราก็จะเจอสิ่งดีๆ วันนี้อยู่ที่อารมณ์ของเราทั้งนั้น แต่ไม่อารมณ์ของเราคือยิ้มอย่างเดียวแล้วหัวเราะแล้วก็บ้านะครับ ฉะนั้นวันนี้จะอยู่ที่ไหนเรารอด ต้องมีชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาว ชื่อมนุษย์จักรพืชจักรวาล เวลาจุติเกิด น้ำหนักจักรวาล มีเส้นผมของผม แต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่ความคิดของคุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณ เพราะว่ามันพิสูจน์ได้ ถ้าวันนี้ไม่มีลมหายใจโพเพทัส ลองไม่มีก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วดูว่าเราจะตายเพราะอะไรอ่ะ มนุษย์นะมีสองทางเลือกตายครับ หนึ่ง ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ คนป่วยด้วยคน คนแก่นี่เรียกว่าโรคนะ แล้วเขาเรียกโรคชรา อย่างที่สองที่คุณตายก็คือ ความโมโห ความฉุนเฉียว ความไม่คิดหน้าคิดหลัง ตายด้วยอุบัติเหตุ มีสาม มีสองทางเลือก แต่วันนี้เราจะไม่มีวันตาย ฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดสงครามหรือไม่เกิดสงคราม เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่าภัยพิบัติ คุณก็ต้องตาย แต่ที่ผมพูดทั้งหมดในรายการผมคือคุณจะไม่ตาย คุณจะรวย นอนเฉยๆ หายใจเรื่อยๆ รวยแน่ ลองดูนะครับ